เหมียวเมียวไม่อยากเหมียว เหมียวเมียวแมวน้อยหูตั้งชอบส่งเสียงดังเหมียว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 คิดว่าตัวเองเสียงหวานร้องดังลั่นบ้านเหมียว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 เช้าสายบ่ายเย็นหลั่นล้าฮ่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 าเหมียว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 เพื่อนบ้านระอาหน้าดูหลายตัวอุดหูหลายคู่ฉุนเฉียว แม่นกกกลูกในรังอยากส่งเสียงดังหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียว แม่ไก่กกไข่ในเล้าไม่เอาไม่เอาหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียว แม่วัวให้นมลูกอยู่อย่าดังหนวกหูหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียวเหมียวเมียวคอตกหน้าม้อยร้องเสียงอ่อยอ่อยเหมียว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  เหมียวเมียวงงไม่เข้าใจทำไมทำไมไม่ชอบเสียงเหมียว ร้องเพลงเพราะเพราะทีไรทำไมบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียว น้ำตาหยดเพาะน้อยใจทำไมทำไมไม่ชอบเสียงเหมียว บอกเหมียวดีๆก็ได้ทำไมทำไมต้องดุเหมียวเหมียว เดินเศร้าเหงาหงอยลำพังทุกตัวไม่ฟังไม่สนเหมียวเหมียว ไม่มีใครรักแล้วนะต่อไปนี้จะไม่ร้องเหมียวเหมียว ค่ำแล้วไม่กล้ากลับบ้านกลัวพ่อแม่รำคาญเสียงของเหมียวเหมียว อ้างว้างไม่มีใครสักคนเหมียวเหมียวกลัวกลัวฟ้ามืดเปล่าเปลี่ยว เดินสะเงาะสะแงะเงาเหงาเหมียวเหมียวเห็นเงาตะคุ่มลดเลี้ยว โอ๊ะตายละนั่นหมาป่าวายร้ายมันมาท่าทางปราดเปรียว หยุดลงตรงเล้าแม่ไก่ฟุดฟิตหายใจใกล้แค่นิดเดียว หมาป่าแลบลิ้นแผลบแผลบรอแป๊บรอแป๊บได้ขบได้เขียว เมียวเมียวตัดสินใจเสี่ยงตะโกนสุดเสียงเมียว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  ทุกคอกทุกเล้าทุกรังหงุดหงิดใจจังเบื่อเสียงเหมียวเมียว ทุกตัวชะโงกหน้ามาดูหนวกหูหนวกหูหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียว หมาป่าสะดุ้งโหยงตกใจวิ่งแนบหนีไปไม่มองไม่เหลียวเห็นหลังหมาป่าไวๆทุกตัวตกใจเกือบไปแล้วเชียว พ่อแม่กอดซ้ายกอดขวาขวัญเอ้ยขวัญมานะจ๊ะเหมียวเมียว พ่อไก่แม่ไก่ลูกเจี๊ยบปีกชื้นเย็นเฉียบตัวสั่นหน้าเซียว ทุกตัวขอบอกขอบใจเหมียวเหมียวดีใจเมียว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  จบแล้วนะคะเด็กๆนิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่2นะคะที่ป้ามิ้วมาอ่านให้ฟังเรื่องนี้ก็คือเหมียวเมียวไม่อยากเหมียว บายบายนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะลูก